สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ง่วยคือเทพแท้เมนูโชว์ฟอร์มเทพจนตำนานโรมาเนียอึ้งทึ่งเสียวนะครับอันมันแมนเด็กหน่อยอยู่บ่ครับมันเด็กหน่อย19ปีมันก็เตะคักแท้ ดูมิเตรสคูนะครับยกดาวรุ่งแมนยูเจ๋งที่สุดในสนามอิลิเอดูเมสเตรสกูนะครับตำนานทีมชาติโรมาเนีย ชุดสู้ศึกฟุตบอลโลกในปี 1994 นะครับ และอดีตนักเตะท็อตแนมฮอตสเปอร์ออกโรงยกย่องคอบบี้เมนูดาวรุ่งพุ่งแรงของแมนยูว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่ปีศาจแดงเปิดบ้านเอาชนะ FCSB ไป 2-0 ในศึกยูโรปาลีก ดิมิเตรสกูนะครับซึ่งปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลทางโทรทัศน์ในโรมาเนียกล่าวชื่นชมเมนูผ่านทาง sport.ro ว่าเขาทำให้ผมประหลาดใจมากเขาคือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมนี้อย่างแท้จริง ดูมิเตรสกูนะครับยังวิเคราะห์ถึงฟอร์มการเล่นของเมนูที่พัฒนาขึ้นอย่างมากอย่างเห็นได้ชัดในครึ่งหลังรวมถึงชื่นชมการตัดสินใจของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมของแมนยูที่ส่งดาวรุ่งในวัย 19 ปีลงเล่นในบทบาทที่ดันขึ้นสูง ในครึ่งแรกเมนูยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างแต่ในครึ่งหลังก็ทำได้ดีขึ้นมากโดยเฉพาะยิ่งการยิงประตูที่ 2 เกมนี้เราเห็นว่าเขาเล่นในตำแหน่งหมายเลข 10 ซึ่งต่างจากเกมก่อนๆที่เขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ นอกจากนี้แล้วครับดูมิเทรสครูยังชื่นชมการเปลี่ยนตัวผู้เล่นในครึ่งหลังของแมนยูที่ส่งฮามัดดิยาโลและอเลฮันโดกานาโชลงมาซึ่งช่วยเพิ่มความเร็วและสร้างความแตกต่างให้เก็บเกมรุก การเปลี่ยนตัวในครึ่งหลังทำให้เกมรุกของแมนยูมีมิติมากขึ้นดาโลและกานาโชเติมเกมรุกได้อย่างรวดเร็วทำให้ทั้งคู่รับมือได้ยาก พวกเขาคือผู้เล่น ที่สร้างความแตกต่างสำหรับเมนูนะครับแม้จะถูกจับลงไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่คุ้นเคยแต่ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นโดยเฉพาะการประสานงานกับบรูโน่ เฟอร์นันด์สที่สลับตำแหน่งกันเล่นสร้างความประหลาดใจให้กับ FCSB เป็นอย่างมากพวกเขาแมนยูทำให้เราประหลาดใจด้วยการสลับตำแหน่งบรูโน่กับเมนูซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ได้ผลเมนูยิง1ใช้1ผมหวังว่าจะได้เห็นเขาลงเล่นในตำแหน่งนี้มากขึ้นดิมิเตรสครูกล่าวทิ้งท้ายนะฮะ ด่วนดอกูชวดประเดิมแมนยูเลื่อนการตรวจร่างกายเหตุเอกสารล่าช้า ว้ายคือเหตุจังสี่พลาดง่ายๆได้ยังไง ปีศาจแดงนะครับแมนเชสเตอร์แฟนบอลต้องอดใจรออีกนิดหนึ่งนะฮะกว่าจะได้เห็นแพทริกดอกูแบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวเดนมาร์กสวมชุดยูนิฟอร์มลงสนามอย่างเป็นทางการนะครับแม้แมนยูจะบรรลุข้อตกลงคว้าดอกูจากเลเช่ด้วยค่าตัวประมาณ24ล้านปอนด์พร้อมโบนัสเพิ่มเติมและตัวนักเตะก็ตกเงื่อนไขส่วนตัวเรียบร้อยแล้วโดยจะรับค่าเหนื่อยแค่ 38,500 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น แต่ล่าสุดเกิดปัญหาขั้นตอนเอกสารทำให้การตรวจร่างกายเดิมทีมีกำหนดในวันพฤหัสบดีต้องเลื่อนออกไปเป็นช่วงสุดสัปดาห์นี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับกูรูตลาดการซื้อขายนักเตะชื่อดังยืนยันว่าไม่มีปัญหาใดๆเกี่ยวกับการย้ายทีมเพียงแต่ต้องใช้เวลาจัดการเอกสารเพิ่มเติมเล็กน้อยโดยดอกูจะเดินทางมาที่เมืองแมนเชสเตอร์สุดสัปดาห์นี้เพื่อดำเนินการขั้นตอนต่างๆให้เสร็จสิ้น อดเจอปราสาทเรือนแก้วลุ้นประเดิม FA ครับการเลื่อนตรวจร่างกายของดอกูทำให้โอกาสการลงสนามของเกมยูโรปาลีกกับ FCSB เมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมารวมถึงเกมพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับพาเลซในวันอาทิตย์นี้อย่างไรก็ตามแฟนๆปีศาจแดงมีได้ลุ้นได้เห็นดอกูประเดิมสนามในเกมเอฟคัพรอบที่ 4 ที่แมนยูจะเปิดบ้านต้อนรับเกมเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ในวันศุกร์หน้าหากการย้ายทีมเสร็จสิ้นทันเวลารูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูต้องการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็คซ้ายและดอกูก็คือคำตอบที่เขาต้องการด้วยวัยเพียงแค่ 20 ปีแต่ผ่านประสบการณ์ในศึกกัลโชซาอิตาลีมาแล้วเชื่อว่าดอกูจะเข้ามาเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแนวรับแมนยูได้อย่างแน่นอนนะฮะ ด่วนหวานเจี๊ยบผีแดงฟันเงินล้านหลังเฉือน FCSB ลิ้วรอบ 16 ทีมยูโรปาลีก แมนยูนะครับคว้าชัยชนะเหนือ FCSB 2-0 ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาส่งผลให้ทีมปีศาจแดงผงาดขึ้นสู่อันดับที่ 3 ของตารางและการันตีตั๋วเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย ชัยชนะนั่นนี้นะครับนอกจากจะทำให้แฟนบอลปีศาจแดงได้เฮลั่นกันแล้วยังส่งผลให้สโมสรได้รับเงินรางวัลก้อนโตสนับเป็นข่าวดีมากๆท่ามกลางสถานการณ์การเงินที่ตึงเครียด เงินรางวัลยูโรปาลีกแบ่งเป็นอย่างไรยูฟ่าได้จัดสรรเงินรางวัลรวม565ล้านยูโรหรือประมาณ 472.5 ล้านปอนด์สำหรับการแข่งขันยูโรปาลีกโดยแบ่งเป็นส่วนต่างๆดังนี้เงินรางวัลพื้นฐานทุกทีมที่เข้ารอบแบ่งกลุ่มจะได้รับเงิน 4.31 ล้านยูโรหรือประมาณ 3.6 ล้านปอนด์เงินรางวัลตามผลงาน ชนะเลิศ 13 ล้านยูโรหรือ 10.95 ล้านปอนด์รอบรองชนะเลิศ 7 ล้านยูโรหรือ 5.90 ล้านปอนด์ รอบรองชนะเลิศ 4.2 ล้านยูโรหรือ 3.54 ล้านปอนด์รอบก่อนรองชนะเลิศ 2.5 ล้านยูโรหรือ 2.11 ล้านปอนด์รอบ 16 ทีมสุดท้าย 1.7 ล้านยูโรหรือ 1.4 ล้านปอนด์ โบนัสพิเศษจบอันดับที่ 1-8 เริ่มเป็นกลุ่ม 600,000 ยูโรหรือราว 52,281 ปอนด์เข้ารอบน็อกเอาท์เพย์ออฟ 300,000 ยูโรหรือราว 252,800 ปอนด์ จบอันดับที่ 9-16 ในรอบแบ่งกลุ่ม 300,000 ยูโรหรือราว 252,800 ปอนด์ ชนะในรอบแบ่งกลุ่ม 450,000 ยูโรหรือราว 379,201 ปอนด์ เสมอในรอบแบ่งกลุ่ม 150,000 ยูโร หรือราว 26,400 ปอนด์ ส่วนแมนยูฟันเงินเท่าไหร่ จากชัยชนะในนัดนี้เหนือ FCSB ทำให้แมนยู รับทรัพย์ทันทีนะฮะ 2.35 ล้านปอนด์โดยแบ่งเป็นผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย 1.4 ล้านปอนด์ชนะการแข่งขัน 379,201 ปอนด์ โบนัสจบอันดับ 1-8 502,281 ปอนด์นอกจากนี้แมนยูยังได้สะสมเงินรางวัลจากผลงานในรอบแบ่งกลุ่มก่อนหน้านี้ด้วยทั้งจากการชนะเสมอและเงินรางวัลพื้นฐานอีกด้วยเงินรางวัลก้อนนี้นะนับเป็นข่าวดีสำหรับโรเบน อโมริมผู้จัดการทีมซึ่งอาจจะนำไปใช้เสริมทัพในช่วงนักเตะตลาดการซื้อขายนักเตะที่เหลืออยู่นะฮะ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 31 มกราคมนะฮะ